สวัสดีค่ะทุกทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Mio Anime กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Bang Dream Girl Band Party นะคะ คือวันนี้นะคะ ในวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นี้นะคะ ก็ต้อนรับปีใหม่ด้วยการสุ่มกาชาของเกมนี้กันค่ะ คือวันนี้นะคะ เราอย่างที่บอกไปว่าเราจะมาสุ่มกาชาต้อนรับปีใหม่ เพราะว่า บังโดริเนี่ยเขามีอีเวนต์เอ่อปีใหม่นะคะ อ้าวทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ คือมันมีอีเวนต์รับปีใหม่อยู่นะคะ แล้วคือด้วยความที่ว่าอีเวนต์ใหม่ กาชาใหม่ก็มานะคะ ดังนั้นเราก็จะมาทำการ สุ่มกาชากันนะคะ เพราะว่าตัวเราเนี่ยเพิ่งกลับมาเล่นเกมนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเกมนี้เนี่ยมาสักพักหนึ่งเลยนะคะ โอเคนะคะ นี่ก็คือหน้าเกมนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเทศกาลต้อนรับปีใหม่นะคะ ดังนั้นก็อย่ารอช้านะคะ เราเก็บเพชรไว้แล้ว หรือดาวนั่นแหละ เราเก็บเพชรไว้แล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาสุ่มกาชากันค่ะ เราก็ปีนี้ก็ขอว่าก็อย่าให้สุ่มกาชาเกลือเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นต้นปีใหม่เราก็แบบอยากเกลือเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้องมาลองดูกันนะคะ ว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะคะ เราคะจะคือมันมีกาชาอยู่สองตู้นะคะ มีกาชาสองตู้เราจะสุ่มตู้นี้ก่อนนะคะ อ้าวไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเออสุ่มตู้นี้ก่อนนะคะ ก็ ด้วยความที่ว่าเราเพิ่งกลับมาเล่นนะคะเลเวลแบบนี่แค่นั้นแหละเลเวลสามนะคะ คือกลับมาเล่นปุ๊บก็มาเก็บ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 เพชรนะคะ เพื่อมาสุ่มกาชาให้ทุกคนดูนะคะ คือ วันนี้นะคะ เราเล็งสองตัวละครนะคะ ก็คือ ก็จะมีเอ่ออลิสะนะคะ แล้วก็ยูกินะนะคะ ซึ่งอีเวนต์นี้ก็มีทั้งหมดห้าตัวนะคะ เป็นอีเวนต์ใหญ่ต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ คืออีเวนต์เขาดีมากเลยนะคะ ดังนั้นเราก็จะไม่รอช้าไปสุ่มกาชากันเลยค่ะ เรามีเพชรทั้งหมด สองหมื่นสองร้อย นะคะ ดังนั้นเราก็จะสุ่มแบบสิบครั้งเพื่อได้อัตราแบบอัตราในการได้สามดาวหรือสี่ดาวเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าแบบปกตินะคะ แล้วก็ลุย เอาล่ะ มาเปิดกันเลย ฮินะสองดาวนะคะ
じゃ、じゃあ。
私、ニッチャルに入るよ。
โอ้สามดาวหรือสี่ดาว คานอนสามดาวค่ะ
全力だよ。
อุ้ยคาซุมิคาซุมิ
なかったの？
จะใช่จะใช่ตัวในอีเวนต์ไหม คาซุมิ สี่ดาวโอ้ เอ่อ สองดาวนะจ๊ะ สองดาวไปจ้า สองดาวไปจ้าอุ้ยรันสวยอ่ะ อู้สองดาวจ้ะ
参拝客の皆さん、
เอ้ยยูกินะยูกินะจะสามดาวหรือสี่ดาวคะ
おめでとうございます。
สี่ดาว ต่อไปสองดาวค่ะ อุ้ยฮินะฮินะอีกแล้วฮินะจังอีกแล้ว
こんなに面白いんだろう。
ใครใครใคร สามดาว อุ้ยนี่ได้ตัวได้ตัวในอีเวนต์หรือเปล่าคะก็คือเราจะได้สี่ดาวสองตัวสามดาวสองตัวที่เหลือก็เป็น สองดาวหมดเลยนะคะ ก็เราจำชื่อตัวละครไม่ค่อยได้นั่นแหละก็จะมีฮินะคานอน คานคานอนหรือคานอนนะคานอนแหละแล้วก็คาซุมิ แล้วก็ จำไม่ได้แล้วแล้วก็รันสุกุมิ นะคะที่ที่เหลือจำไม่ได้แล้วจริงๆแล้วก็ยูกินะนะคะคือเราก็จะมาดูกันว่าเราได้ตัวในอีเวนต์หรือเปล่านะคะคาซุมิอ่าได้ได้ตัวในอีเวนต์แล้วหนึ่งนะ อ่าแล้วก็ได้ตัวในอีเวนต์สองตัวโอ้โห ต่อไปนะคะสุ่มรอบต่อไปเลยนะ เขาบอกว่าการเปิดเกมมาแล้วสุ่ม กาชาแล้วมันจะ ไม่เกลือนะคะเสียงเกมอาจจะเบาหน่อยนะ โอเคลุย โหลดโหลดโหลดลุ้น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 แล้วเนี่ย ลุย สองดาวนะคะ
なんか、
ฮินะอีกแล้วฮินะอีกแล้วนะคะ
いい感じ。
ฮินะอีกแล้ว สามดาวอ่าฮินะอีกแล้วสองดาว ยูกินะสองดาว คาซุมิสองดาว ทาเอะสองดาว เอ่อจำชื่อตัวละครไม่ได้โทษที อาริสะสองดาว อักโกะสองดาว
なんだか
คานอนอีกแล้วค่ะทุกคน คานอนคานอน คานอนสามดาว สรุปผลสุ่มครั้งนี้นะคะก็จะมีฮินะสามดาวแล้วก็คานอนสามดาวนะคะที่เหลือก็สองดาวหมดเลยนะคะ ไม่มีตัวในอีเวนต์นะคะอ่ะลุยต่อเลยแล้วกัน พอดีผมรวยอ่ะนะ ต้องได้อีกสองตัวนะคะ ลินโกะสองดาว สองดาวจำชื่อไม่ได้ ซาโยะสองดาว ฮินะสองดาว คาซุมิสองดาววิ skin นี่สวย เอ่อ มิ มิซากิสองดาว คาคาซุมิ อาริสะ เอ่อ ฮาคุมิ วิลิมิ ลิมิ ลิมิ ลิมิสามดาว ครั้งนี้ได้สามดาวแค่ตัวเดียวนะคะ นั่นก็คือลิมินะคะ ที่เหลือก็เป็นสองดาวหมดเลยนะคะ น่าจะลินโกะหรือซาโยะหรือฮินะหรือคาซุมินะคะ อ้าวต่อรวยครับทุกคนได้ตัวในอีเวนต์แค่สองตัว สงสัยมันจะไม่เกลือแค่ครั้งเดียว อ่ะ ไปเลยค่ะ
月のモンセと
หุย หุยตัวในอีเวนต์หรือเปล่า ตัวในอีเวนต์หรือเปล่า แต่จำชื่อนางไม่ได้ ชื่ออะไรนะวิภาพสวยมิซากิสองดาว
友達が困ってる時に手伝うのは当たり前だよ。
หุย หุยกี่ดาวกี่ดาวหุยสี่ดาวอุ้ยมิซากิสองดาว อาริสะสองดาว
ひーちゃんの顔が出そうな予感。
อุ้ย มา อุ้ยกี่ดาวกี่ดาว สามดาว ลิมิสองดาว ลันสองดาว ลิมิสองดาววิมิซากิมิซากิ
持ってるよね。
มิซากิมิซากิสามดาวนะคะ รายงานผลในครั้งนี้นะคะ เราได้สี่ดาวสองตัว แล้วก็ได้สามดาวสองตัวนะคะ โอเคนะคะ เราก็ไปดูกันค่ะว่าเราได้ตัวในอีเวนต์หรือเปล่าลุ้นนะเนี่ย ได้ตัวในอีเวนต์แล้วค่ะหนึ่งโอเคนะคะ ต่อไปเราเหลือแค่อลิสาคนเดียวค่ะ ไปเลยจ้า ขอเถอะอย่าเกลือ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  <laughs> ลุ้นนะลุ้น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 อ้าวโหลดโหลดเน็ตช้าโหลดโหลด <laughs> ลุ้นแง่มันโหลดหน้าลุ้นนะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ เย่ อ่ะลุยต่อเลยค่ะ สองดาว คาซุมิสองดาว สองดาวตัวซ้ำด้วย สองดาวอลิสาสองดาว สองดาว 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 สองดาว
バンドをしたいって思った時の
โอ้ โอ้
あの気持ちだ。
โอ้ สามดาวนะคะ เราได้สามดาวแค่ตัวเดียวครั้งนี้ครั้งนี้ค่อนข้างเกลือนะคะ ได้ตัวใหม่มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวนะคะโอเคลุยลุยลุยเลยยังเหลือเหลือตัวอยู่เหลือตัวอยู่เหลือตัวอยู่ <laughs> เฮ้ยจะได้อลิสาหรือเปล่าจะได้อลิสาหรือเปล่า ไป สองดาว
もしかしたら、
ลิมิลิมิลิมิ
かすみちゃんにありがとうって言ったのかもね。
กี่ดาวสี่ดาวเฮ้ย สองดาว สองดาวชิสโกะ ซายโยสองดาวมีแล้ว
楽しいものって、
อุ้ยนางมาอีกแล้วอ่ะ
周りにこんなにもあったんだね。
อุ้ยกี่ดาวกี่ดาวสี่ดาว แต่ไม่ได้ตัวในอีเวนต์เลย เอ่อลิซ่าสองดาวอะฮะ ลินโกะสองดาว
一緒に素晴らしい舞台を作り上げよう。
โอ้ยเอ๊ะ เฮ้ย ตัวในอีเวนต์หรือเปล่ากัน ตัวในอีเวนต์หรือเปล่าคะ ครั้งนี้ได้สองดาว เกือบหมดนะคะก็คือได้เจ็ดตัวส่วน สี่ดาวได้สองตัวสามดาวได้หนึ่งตัวนะคะ คือรู้สึกว่าจะไม่ตรงด้วยนะ นะ ไม่ตรงใช่ไม่ตรงนะคะ โอเคไม่เป็นไรนะคะเราก็จะมาสุ่มต่อโอ้ ต่อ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 อลิสาอลิสา
同じお守り。
อลิสาอลิสาอลิสา อลิสาได้แล้ว
これは大吉だ。
ได้ตัวในอีเวนต์หมดเลยค่ะอาโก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 
の断りを越えて、ババーンと舞い降りた。聖打天。
あこしめ。
โอ้ อุ้ยสี่ดาวอุ้ยได้ลูเซเลียเยอะเลย สองดาวครับ สองดาวครับอลิซาสองดาวครับ สองดาวครับ สองดาวอ่ะฮะ ลันสองดาวอืม
これは
มิสกิอีกแล้วค่ะ
下手っぴ以外には
มิสกิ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  กี่ดาว สามดาวค่ะ โอเคนะคะ รายงานผลในต้องผิดผิดรายงานผลในครั้งนี้นะคะเราได้สี่ดาว สี่ดาวสองตัวสามดาวสองตัวที่เหลือก็สองดาวหมดเลยนะคะครั้งสุดท้ายสุ่มกาชาครั้งสุดท้ายเป็นตัวอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าเราได้ตัวในอีเวนต์หมดแล้วโอ้ มา ไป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  let's go โอเคนะคะครั้งสุดท้ายไป อ่ะสองดาว สองดาว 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 สองดาวน่ารักอ่ะ สองดาว
も
ลันลัน
どんな年なの。
ลันลัน ลันกี่ดาวกันกี่ดาวกัน สามดาว
いつもあなたは一緒のことばかりするじゃない。
เอ่อ ซาโยะ สามดาวอือฮึ
リミリンは本当にユリ先輩のこと好きなんだね。
อุ๊กี่ดาวสามดาว โอเคนะคะรายงานผลในครั้งสุดท้ายนะคะเราได้สามดาวทั้งหมดสามตัวนะคะ สุดยอดเลยนะคะ การสุ่มกาชาวันนี้แบบลุ้นมากเลยนะคะเราได้ตัวในอีเวนต์หมดเลย ได้ตัวในอีเวนต์หมดเลยค่ะไม่อยากจะโม้ โอเคเราก็จะมาแลกตัวกันนะคะ แลกตัวเดี๋ยวเราไปดูในคลังตัวละครก่อน โห
完成です。
เพียบเลยนะคะ
今日の夜ご飯はお鍋だって。
โอ้โห โอ้โหได้ตัวละครมาเยอะมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวดูดิ เราไม่รู้ว่าเราจะแลกตัวอะไรแล้วอะ เอโต เอ่อ แลกตัวนี้ละกัน ควานหาควานหาหาหา เออแลกลินโกอืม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  นี่ โอเค
あの、この音って。
ลินโกะนะคะ โอเคนะคะ เราก็มาดูกันว่าเราเนี่ยได้ตัวซ้ำไปทั้งหมดแปดตัวนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ตัวซ้ำมันก็เลยจะน้อยนะคะ ดังนั้นเราก็จะนั้นทิ้งหมดเลยนะคะ ไปเป็นสติกเกอร์แลกได้ด้วย โอเค เป็นไงบ้างคะกับการสุ่มกาชาในครั้งนี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากให้เรามาสุ่มกาชาแบบนี้อีกเนี่ย เราก็จะมาสุ่มให้ดูนะคะ
初詣に。
เพราะว่าการสุ่มกาชาก็เป็นอะไรที่เราชอบมากเหมือนกันนะคะ
悪仕事が山積みだよ。頑張ろう。
สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะบอกวิธีให้ก็คือ แบบเราสามารถ search เข้าไปใน Google ได้เลยนะคะว่า Band Dream นะคะเซิร์ฟญี่ปุ่น แล้วมันก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลดได้นะคะ ในเซิร์ฟ global เนี่ย เราก็ไม่รู้นะคะว่าเขามีอีเวนต์แบบนี้หรือเปล่า
別乗りって感じ。
แต่ว่าน่าจะมีแหละนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็การสุ่มกาชาก็ส่งลงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำคลิปออกมาตอนที่เราคิดออกอะนะ หรือเราไม่ขี้เกียจอะไรเงี้ยเราก็จะทำคลิปออกมาเป็นคลิปอนิเมะนะคะ หรือถ้าทุกคนอยากดูการสุ่มกาชาหรือการเล่นเล่นเกมของเราอีกเนี่ย เราก็จะทำให้ดูจะเล่นให้ดูนะคะ ถ้างั้นวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดซับกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
とは大技ね。二人とも。